การศึกษาความเคลื่อนไหวทางการเมืองและพฤติกรรมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดสุพรรณบุรี การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเลือกตั้งที่ถูกจับตามองจากประชาชนสื่อมวลชนและนักวิชาการ เนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งจากรูปแบบจัดสรรปันส่วนผสม ที่ใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวมาเป็นระบบบัตรสองใบ ซึ่งส่งผลให้พรรคการเมืองใหญ่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น หลายพรรคการเมืองเร่งรัดโครงสร้างและปฏิรูปโฉมใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบททางกฎหมายและบริบททางการเมือง หรือสลับสับเปลี่ยนเครือข่ายพรรคการเมืองอิทธิพลทางการเมืองของกลุ่มคนรุ่นใหม่ในการเมืองไทย จึงได้มีการศึกษาเชิงลึกเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองระดับพื้นที่ โดยการทำความเข้าใจพฤติกรรมทางการเมืองและกติกาใหม่ทางการเมือง เพื่อนำมาพัฒนาการเมืองการปกครองไทยในระบอบประชาธิปไตยต่อไป โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏขึ้น